ครับวันนี้ผมพามาชมรถตัวใหม่นะครับเป็น MG4 นะครับเป็นรุ่น Long Range นะครับคันนี้เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมนะเป็นรุ่นที่เพิ่มลายการผลิตใหม่นะครับคันนี้นะครับวิ่งไกลสูงสุด 540 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับนี้แบตเตอรี่ 61 กิโลวัตต์อาวนะครับก็คือพูดง่ายแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลูกเดียวกับตัว X Power นะครับแต่วิ่งไกลกว่าเพราะเป็นรถขับ 2 นะครับ คันนี้นะครับแรงม้า 170 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตรนะครับคันนี้เป็นรุ่น Long Range นะครับชาร์จ DC รับกำลังไฟสูงสุดนะครับ 140 กิโลวัตต์นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ MY 24นะเป็นรุ่นผลิตในประเทศนะครับอันนี้จะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่ของรถนะครับมีกรอบป้ายพยางให้ครบนะครับคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น0 บาทนะครับ การประกอบของไทยนะค่อนข้างดีนะครับราคาถูกลงเยอะนะครับเป็นรถที่ราคาไม่เกิน 900,000 นะครับแต่ได้ออปชั่นที่ครบนะครับนี่เป็นตัวไฟชาร์จนะครับชาร์จแบบ AC และ DC นะครับชาร์จแบบ DC นะครับ ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับจากแบต 20-80 นะครับใช้เวลาเร็วมากนะเพราะตัวนี้รับกำลังไฟสูงสุดได้ 140 กิโลวัตต์อาวนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้วิ่งไกลด้วยนะครับมาตามคำเรียกร้องนะใครที่อยากได้รถ MG4 นะครับที่คันไม่ใหญ่มากแต่วิ่งไกลนะครับวิ่งไกลมากครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับกระจกข้างครอบจะเป็นสีดำนะครับรวมถึงตัวหลังคาก็เป็นสีดำกันระบบ safety จัดเต็มนะมี iSmart นะครับมีระบบเตือนจุดอับสายตานะครับขณะถอยหลังกับด้านข้างนะระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะครับตัวนี้จะมีกล้อง ADAS นะครับด้านหน้าไว้คอยตรวจจับสิ่งความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับตัวนี้ครับกล้อง ADAS อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Adaptive ด้วยนะไฟหน้า ผมพาดูภายในนะครับภายในจะเหมือนรุ่น ตัว X ทุกอย่างนะครับเป็นรุ่นเป็นสีภายในแบบ two tone นะครับระบบภายในการออกแบบการดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับ เบาะนะครับทุกอย่างนะครับเป็นวัสดุนุ่มทั้งหมดเป็นสี two tone นะเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ นี่ครับแอร์แบ็กมีให้6ใบนะครับ ระบบ multifunction ครบนะครับหน้าจอนี่ครับมี wireless charge นะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะใช้งานง่ายนะครับรุ่นนี้นี่ครับเกียร์ไฟฟ้านะครับนี่ wireless charge นะครับเกะต่างๆมีช่องเก็บแก้วน้ำนะครับรวมถึงตัวกระจกแบบปรับลดแสงให้อัตโนมัตินะครับ นี่ครับเป็นรุ่น Long Range นะครับหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนะครับนี่ครับตัวปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะครับรวมถึงตัวปรับตัวไฟสูงนะครับ นี่ครับหน้าจอเป็นระบบ safety อีกอย่างหนึ่งเป็นตัว Adaptive สามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับสวิตช์ควบคุมด้านข้างนะครับ ปรับตั้งระยะห่างจากคันหน้าด้วยนะครับเป็น Adaptive นะครับรวมถึงตัว Lane Keep ก็มีนะครับรุ่นนี้ หน้าจอนี่ครับ การใช้งานของหน้าจอนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ รวมถึงการเลือกโหมดต่างๆ Navigator นะครับ รวมถึงการค้นหาจุดสถานีชาร์จของรถนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ นี่เป็นการดูสถานีชาร์จ การดูแบตเตอรี่นะ วิ่งไกลมากครับ 500 กว่านะมีตัววิ่งไกล มีโหมดการวิ่งไกลด้วยนะ เพราะแบตจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จากสเปคโรงงานอยู่ที่ 540 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ นี่ครับ หน้าจอใช้งานง่ายมาก เมนูภาษาไทยนะครับ ขนาดใหญ่สามารถเลือกตัวสถานีชาร์จ สถานีร้านค้าร้านอาหารนะครับ อันนี้เป็นตัว One Pedal ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถปิดตัว Lane Keep Assist ด้วยนะครับ ใครที่ไม่อยากให้รถดึงกลับนะครับ สามารถปิดได้ นี่ครับโหมดรูปแบบการขับขี่มีให้ทั้งหมด 5 โหมดนะครับ มี Eco นะครับ Normal Sport รวมถึง Custom ด้วยนะครับ Custom เป็นการปรับเองนะครับ มีโหมด Snow เพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสเปคเดียวกับตัวรุ่นส่งนอกนะครับเลยมีตัวนี้ด้วยนะครับ ใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ ตัว Long Range นะครับ ทักผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ